ประเทศไทยถูกยกให้เป็น หัวใจแห่งเอเชีย ไม่ใช่เพียงเพราะภูมิศาสตร์ที่อยู่ตรงกลางของภูมิภาคเท่านั้น แต่เพราะประเทศนี้มีเสน่ห์ที่ลึกซึ้งกว่า สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือจิตวิญญาณของผู้คน ความอบอุ่นที่สัมผัสได้จากรอยยิ้มและความจริงใจของคนไทยที่พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนจากทั่วโลกด้วยไมตรีจิตที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ประเทศไทยเป็นดินแดนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งในด้านวัฒนธรรมศิลปะประเพณีวิถีชีวิตและความเชื่อที่หยั่งรากลึกในจิตใจของผู้คน ความอ่อนโยนและความเข้มแข็งผสมผสานกันอย่างลงตัวจนกลายเป็นพลังที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นในสายตาชาวโลก ประเทศไทยถือเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจการคมนาคมและการท่องเที่ยวด้วยทำเลที่ตั้งที่เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ ทำให้ไทยกลายเป็นประตูสู่ภูมิภาคนี้ และเป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยว นักลงทุนและองค์กรระดับนานาชาติ ประเทศไทยมีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย มีสนามบินและท่าเรือที่เชื่อมโยงกับทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีความพร้อมด้านเทคโนโลยีและแรงงานที่มีคุณภาพสูง ทำให้หลายประเทศมองว่าไทยคือศูนย์กลางขององค์การพัฒนาและความร่วมมือในอนาคตของเอเชีย ในด้านวัฒนธรรมประเทศไทยมีรากเหง้าที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ศิลปะดนตรีอาหารไทยและประเพณีต่างๆล้วนสะท้อนถึงภูมิปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยอย่างลึกซึ้ง ความงามขององค์การไหว้การให้เกียรติผู้ใหญ่และความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คนจากทั่วโลกได้อย่างไม่รู้จบ ความเป็นไทยยังคงอยู่ในทุกลมหายใจ ไม่ว่าจะอยู่ในยุคใดสมัยใดประเทศไทยยังคงรักษาความเป็นตัวเองได้อย่างสง่างามแม้จะอยู่ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อีกสิ่งที่ทำให้ไทยเป็นหัวใจของเอเชีย คือความสงบสุขและการอยู่ร่วมกันของผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรมประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่ผู้คนมีความศรัทธาในศาสนาของตนเองแต่ก็ยังเคารพความเชื่อของผู้อื่น ความสามัคคีนี้ทำให้สังคมไทยเต็มไปด้วยพลังแห่งความเข้าใจและความเมตตา ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางสังคมและมีความสุขในชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยคุณค่า ในด้านเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันสูง มีภาคเกษตรกรรมที่แข็งแกร่งมีอุตสาหกรรมที่ทันสมัยและเป็นแหล่งผลิตอาหารของโลกคนไทยเป็นคนที่มีความขยันอดทนและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคด้วยหัวใจที่เข้มแข็งประเทศไทยสามารถฟื้นตัวได้ทุกครั้งที่เผชิญความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติวิกฤตเศรษฐกิจหรือสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไป ความยืดหยุ่นและพลังบวกของคนไทยเป็นสิ่งที่ทำให้โลกต้องชื่นชม ประเทศไทยยังเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความงดงามทางธรรมชาติ ทั้งภูเขาทะเลป่าไม้และแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์จึงไม่น่าแปลกที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างใฝ่ฝันอยากมาเยือนสักครั้งในชีวิต ความงามของธรรมชาติผสมผสานกับวัฒนธรรมและความอบอุ่นของผู้คนทำให้ประเทศไทยมีเสน่ห์ที่หาไม่ได้จากที่ใดในโลก อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไทยเป็นหัวใจแห่งเอเชียคือความภาคภูมิใจในชาติ คนไทยรักแผ่นดินของตนเองและพร้อมจะปกป้องมันด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะอยู่ในภาคเหนือใต้อีสานหรือกลางทุกคนต่างมีความรู้สึกผูกพันกับบ้านเกิดอย่างลึกซึ้ง ความรักในสถาบันความจงรักภักดีและความเคารพต่อประเพณีถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น นี่คือพลังที่ทำให้ประเทศไทยยังคงยืนหยัดได้อย่างสง่างามในเวทีโลก ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงถูกยกให้เป็น หัวใจแห่งเอเชีย เพราะที่นี่ไม่ได้มีเพียงภูมิประเทศที่สวยงามหรือเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง แต่ยังมีหัวใจของผู้คนที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตาและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย นี่คือพลังที่เต้นอยู่กลางทวีปเอเชีย และทำให้โลกทั้งใบยังคงหันกลับมามองประเทศไทยด้วยความชื่นชมและเคารพอยู่เสมอ